ครับผมอันดับแรกแสดงใบขับขี่ครับ
อ่า ขับขี่แล้วคุณสงสัยแล้วผม
ผมสงสัยว่ารถคุณ
คุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่จราจรคุณมาขอดูใบขับขี่ผมได้ยังไง
ผมทำไมผมถึงไม่ใช่เจ้าหน้าที่จราจรนะลูกพี่
ไม่ใช่คุณเป็นตำรวจทางหลวง
ทำไมอ่ะ เออผมเป็นตำรวจทางหลวงแล้วนี่ถนนอะไรถนนอะไร
คุณมีหน้าที่อะไร ถนนทางหลวงนี่คุณจะ
เออ
คุณจะเอายังไงเนี่ย
ผมจะเอายังไงอะไรกับคุณผมผมตั้งแต่คุณลงรถมาผมมีแต่เห็นแต่คุณมานี่ผมอย่างเดียว
อ่า เออก็รู้ผมก็วิ่งที่นี่ประจำ ใบขับขี่ผมมีอยู่แล้วแหละแต่ที่จะดูเนี่ย
ผมเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เรียกรถให้หยุดให้จอดเนี่ยมันต้องเจอรถที่กระทำความผิด
อ่าได้ได้ได้นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออผมมีอยู่แล้วใบขับขี่ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวผมเอา บัตรเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงให้คุณดู
อ่าได้ผมก็รู้
ผมมีอำนาจ
อย่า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 ทะเลาะอย่าทะเลาะกัน
ไม่ใช่ไม่ได้ทะเลาะ
คุย
ผมว่างง
ไม่ทะเลาะ
คุยดี
กับแกนะเนี่ยลงรถมาอะไรของแกเนี่ย
แต่ว่าเรารถแซงขวามาเนี่ยมันผิดตรงไหนมาตราสามสิบห้าถูกไหม
เออ
ไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายแต่นี่คือเราแซง
ๆอืม อืม
เราแซงแล้วผมเห็นคุณประจำเส้นนี้แล้วหมวดคนนั้นก็เจอกับผมเคยไลฟ์สดกับผมด้วยสามสี่รอบแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมงงกับพี่จริงๆเลย
แต่ว่าขอดูใบขับขี่ก่อน
ไม่ใช่ ได้มันมีอยู่แล้ว
อ่าอย่าไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่
อ่ามันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ่าส่งออกมาครับคุณต้องให้มาแสดงส่งมาให้ผมตรวจสอบ
แต่ที่จริงเนี่ยพวกคุณไม่มีสิทธินะผมจะบอกให้เพราะว่าคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่จราจรถูกไหม
ผมนี่เจ้าหน้าที่จราจร
อ่าไม่ใช่ครับ
คุณจะรู้ได้ไงไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ผมเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย
ผมให้ดูได้นะเดี๋ยวคุณพิยศอะไร
ใช่ครับ ร้อยร้อยตำรวจโทนี่
ร้อยอ่าโอเคครับได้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 แต่ผมให้ดูแต่ไม่ให้ถ่ายนะหมด
เข้าใจไหม ไม่ถ่ายผมไม่ถ่าย
ครับผมครับผม
ทุกอะไรเนี่ย
ผมก็งงกับพี่จริงๆ
ก็อาหารสัตว์ นี่รถเปล่ารถเปล่าแกกลับแล้ว
หาสัตว์ ไม่เป็นไรคือ ที่เรียกเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราแซงเห็นไหมแต่คุณอธิบายยังไงอะ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมยังไม่ได้พูดอะไร
ผม ผมรับฟังหมดผมรับฟังหมด
อืม อ่า
ไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ต้องมา
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
ไม่ต้องมาขึ้นเสียงอะไรกันไม่เอาไม่เอาเอาธรรมดาธรรมดา
ไม่ไม่ผมไม่ได้ขึ้นเสียงแต่นี่ก็คือมาเรียกรถผมจอด รถที่จะเรียกให้หยุดให้จอดมันต้องรถกระทำความผิดถูกไหมครับมาตราหนึ่งสี่สองถูกไหม
ถูกต้อง
แต่ไม่ใช่ว่าคุณมาเจอเห็นรถแซงแล้วคุณเรียกอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วรถผมมาเร็วๆอ่ะพอแซงแล้วต้องเข้าหมด
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณ คุณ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 พูดอธิบายไม่ถูกแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
อธิบายไม่ถูกขอโทษขอโทษขอโทษ รุ่นไหนเนี่ย
ผมขอโทษครับนั่น
คือเราไม่ใช่หรอกผมไม่ได้ผมไม่เคยโกรธเคืองกับคุณนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะเอานะไม่ไม่ได้ก็ใช่ก็เราไม่ได้โกรธเคืองกันไงแต่แต่ ผู้หมวดไอ้นั่นผมก็เคยเจอกันบ่อยเส้นนี้เขาจำรถผมได้เนี่ยรถผมเนี่ย
อืม
เขาจำได้แต่คือเขาแซงอ่ะถูกไหมคือเราแซงแล้วก็เข้าเราไม่ได้ว่าไปแช่
ไม่เป็นไรคุณอธิบายให้ผมให้ผมเข้าใจ
ครับผมครับผมเข้าใจ
ถ้าคุณอธิบายอ่ะผมก็ให้ไปคือผมให้หมดแหละจะบอกปวด
อ๋อเข้าใจเข้าใจหมด
ปวดท้องปวดเยี่ยวปวดขี้ลูกผมป่วยอะไรผมให้หมดเข้าใจไหม
อืม ครับผมครับผม
คือต้องอธิบายให้ฟังใช่ป่ะ
อืมอืมอืม ไม่ผมเห็นอยู่แต่ผมแซงอยู่
อย่างสมมติผมเรียกคุณมาเนี่ย ผมเรียกคุณมาเนี่ย
แต่บางทีผมก็บางทีผมก็เบรกไม่อยู่เหมือนกันผมก็กลัวถ้าเบรกเนี้ยอืม
ไม่เป็นไรอย่างนั้นไม่เป็นไรเรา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 ไม่ว่ากันหรอกไปเบรกไปจอดไกลๆก็ได้หรือเลื่อยเลื้อยไปไกลๆก็ได้อะไร
อืมอืม
คือทุกคนมันต้องมีการอารมณ์อร่วยกันบ้างเข้าใจไหม
ได้เข้าใจเข้าใจครับ
ไม่ใช่ผมผมไม่เคยรู้จักคุณนะ
อ่ะเข้าใจไม่เป็นไรหมด
ผมไม่เคย ผมไม่เคยโกรธเคืองกับคุณนะ
ครับครับก็นี่แหละ
ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรผมก็งงกับพี่ลงรถมาพี่ก็มาโวยโวยก่อนแล้ว
เอาไม่ได้เดี๋ยวเพราะผมต้อง
พี่ก็ถามผมบอกผมดีๆก็ได้
ผมก็ต้องป้องกันตัวเองเพราะว่าตำรวจทุกวันนี้คนดีมันก็มีคนนั้นมันก็มี
ผมถามหน่อยพี่ขับรถเส้นนี้ผมเคยไปเที่ยวกับพี่ไหม
ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
พวกผมเนี่ยพี่จำเบอร์รถดูเบอร์เบอร์รถผมผมเคยไปเที่ยวกับพี่ไหม
อืมอืมแต่ไอ้สองสองหนึ่งห้ามีไอ้จ่ากับนั่นก็เคยเจอผมจำผมได้อยู่
สองสองหนึ่งห้ามันไม่ได้อยู่เขตนี้
สองหนึ่งหนึ่งห้า
อ่าสองหนึ่งหนึ่งห้าน่ะแล้วก็
เอาเหรอ
ผู้หมวดที่แกชอบไปคนเดียวอ่ะก็เคยเจอผมถามแกดูได้
ผมก็เลยงงว่าลูกพี่ลงรถมาอะไร
แต่คันแต่คันน้องพี่ผมไม่เคยเจอผมพูดตรง
ผมถึงบอกพี่ว่าเราไม่เคยไปเที่ยวเลย
มันต้องอธิบายก่อน
ครับผมครับ
ลงมาก็คุย
ต้องคุย
ไม่ใช่
กันก็บอก
กันก่อนไม่ใช่ว่า
แต่ทีนี้ผมก็ตกใจลูกพี่ลงรถมาคืออะไรวะ
คือ คนที่เขาไม่รู้กฎหมายอ่ะเขาก็กลัวพูดจริงแล้วพี่มาแบบนี้ผมเข้าใจแต่พี่ทำงานของพี่ไปแต่ว่าถ้าไม่จำกันอ่ะแต่ถ้าถ้าถ้าผมแซงขวาแล้วพวกคุณจะเขียนใบสั่งผมก็ไม่กลัวเพราะผมไม่ขึ้น ศาลมาแล้วผมบอกตรง
ลูกพี่ก็ลงมาบอกกันแค่นั้นก็เหมือนที่ลูกพี่บอก
เออก็นั่นแหละ
ผมให้หมดอธิบาย
ผมนั่นนะ แต่ผมก็ตกใจ
อ่า
อธิบายเข้าใจผมให้หมด
อยู่ดีๆลูกพี่ถือโทรศัพท์ลงมาผมว่าคืออะไรวะเนี่ย
ผมก็ไม่อยากทำหรอกเพราะผมก็วิ่งเส้นนี้ทุกวันแต่ถ้าว่าจะเอารถบรรทุกแซงขวาเนี่ยผมบอกตรงผมไม่ขึ้นศาลมาแล้ว
ผมก็ไม่เคยเจอ
แล้วผมก็สู้มาแล้ว
ผมก็ถึงถามลูกพี่ไงว่ามันอะไรยังไง
ไม่เป็นไรหมดเดี๋ยวผมก็เรียกไปไม่เป็นไรครับผมมาก
เออขอบคุณมาก
ไม่ครับครับผมครับ
ทีหลังบอกก่อนนี่ตกใจนึกว่ามีอะไร
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่างคนต่างทำหน้าที่ไปผมไม่นั่นหรอก